หลังจากช่วงที่แล้วนะคะ ที่เราได้พูดคุยกันแล้วว่าเครื่องมือช่างสามัญประจำบ้านนั้นควรจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวช่วงนี้ค่ะ
ครับ
เราจะพาไปเดินเลือกกัน
ไปเลยครับ
ค่ะ ค่ะช่วงนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาเลือกเครื่องมือช่างกันนะคะสำหรับด้านนี้คืออะไรคะคุณจุลเทพ
ครับดอกสว่านนะฮะด้านนี้คือดอกสว่านอย่างที่เราเคยคุยกันไปแล้วนะครับเมื่อช่วงที่แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จะให้เห็นชัดๆว่าดอกเจาะปูนกับเจาะเหล็กต่างกันยังไงนะครับ อ่า
ตัวนี้จะเป็นเจาะปูน
เจาะคอนกรีตนะฮะหรือว่าเจาะปูนจะสังเกตว่าปลายจะไม่คมนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีปีกด้านข้าง ตัวมักจะสีขาวๆ
ค่ะ
นะครับ สังเกตว่าตรงร่องของดอกสว่านจะไม่ค่อยมีความคม ตัวนี้ใช้เจาะคอนกรีตนะครับ
ค่ะเดี๋ยวพลอยถืออันนี้ไว้ให้
ครับ
แล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งก็คือเจาะเหล็ก
อ่า เจาะเหล็กหรือใช้เจาะไม้นะครับ
ค่ะ
จะสังเกตว่าปลายค่อนข้างจะแหลมแล้วก็คม
ด้านบนจะแหลมนะคะแล้วก็ที่เป็นเกลียวตรงนี้จะคม
ไม่มีปีกด้านข้างนะฮะ
ค่ะ อีกทั้งยังเป็นสีคล้ำกว่า
อ่า สีจะออกออกดำๆสักนิดนึงก็คือจะไม่ใสไม่เป็นสีเงินเหมือนกับดอกเจาะคอนกรีต
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ทีนี้ถามว่าขนาดไหนล่ะที่ใช้กันโดยทั่วไปนะครับ
ค่ะ
ขนาดที่ใช้กันโดยทั่วไปก็เอ่อไม่เกินหนึ่งส่วนสี่นะครับ
ไม่เกินหนึ่งส่วนสี่มีวิธีดูไหมคะว่าเราจะดูขนาดยังไง
โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะฮะที่แพ็กเกจนะฮะหรือว่าที่แพ็คของสว่านเนี่ยจะบอกไว้นะครับ อีกไซส์หนึ่งที่ใช้กันเยอะๆเลยก็คือ สามทับสิบหก นะฮะ สามทับสิบหก
อ๋อ
นะฮะ
ขนาดไซส์ระหว่างเจาะเหล็กกับเจาะคอนกรีตนี่ไซส์เขาจะเหมือนกันใช่ไหมคะ
คล้ายๆกันครับคล้ายๆกันนะฮะ
คล้ายกัน
โดยทั่วไปนะครับที่ใช้งานภายในบ้านโดยทั่วไปเนี่ยนะครับ เวลาเราฝังพุกนะครับ เพื่อจะติดตั้งน็อตนะครับ เพื่อจะแขวน เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นชั้นวางของ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อกรอบรูปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
นะฮะ หรือบางครั้งถ้าเราไม่มั่นใจเนี่ยนะครับ ซื้อดอกสว่านชนิดที่เป็นแพ็คหรือเป็นเซตมาก็ได้นะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับ ผู้ผลิตดอกสว่านมักจะจัดเป็นชุดไว้อยู่แล้วนะครับ ก็เป็นไซส์มาตรฐานตามที่เราใช้กันทั่วไป
อืม ค่ะ
นะครับ นะฮะ ไปด้านหน้าอีกอันหนึ่งนะครับ
ค่ะ
อุปกรณ์ที่เราเจอกันบ่อยๆเลย แล้วก็ควรจะมีติดบ้านเป็นอย่างยิ่งเลย
นั่นก็คือ
ไข
ไขควง
ไขควงลองไฟ
ค่ะ
นะครับ ไขควงลองไฟตัวนี้นะครับ ใช้สำหรับเทสว่าสวิตช์ที่เราติดตั้งไว้เนี่ยนะครับ ตรงนั้นเนี่ยมีกระแสไฟอยู่หรือเปล่านะฮะ บางทีเราเสียบปลั๊กไปแล้ว เอ๊ะ ทำไมเครื่องใช้ไฟฟ้าเราไม่ทำงาน มีไฟอยู่หรือเปล่า วิธีทดสอบง่ายๆ ใช้ไขควงลองไฟนะฮะ
ถ้ามีไฟหรือไม่มีเรามีวิธีสังเกตยังไงคะ
ก็จัดการนะฮะ ใช้ไขควงเนี่ยนะครับ
ค่ะ
สอดเข้าไปนะฮะ บริเวณที่เสียบปลั๊กไฟนะครับ แล้วก็ใช้นิ้วแตะตรงปลายตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ถ้ามีไฟเดินอยู่เนี่ยนะฮะ จะมีแสงสว่างหลอดไฟจะติดนะครับ
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดไม่มีแสงสว่างแสดงว่าสวิตช์ไฟตัวนั้นเสียแล้ว ต้องทำการซ่อมแซม
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่จำเป็นจะต้องมีภายในบ้านนะคะ
อันนี้ ควรจะมีเป็นอย่างยิ่งนะครับนะฮะ
ค่ะ
safety safety นะครับ อีกตัวหนึ่งนะฮะที่เราเห็นกันบ่อยๆ ก็คือประแจ นะฮะอันนี้ก็เราเรียกว่าประแจปากตายนะครับ
ค่ะ
จะเห็นว่ามีสองด้าน อันนี้ประแจสองด้านนะครับ อีกตัวหนึ่งที่เราพบเห็นกันอยู่บ่อยๆ ก็คือปากตายข้างแหวน นะครับ
เราก็ควรจะมีทั้งสองอันหรือว่าเลือกอันใดอันหนึงก็ได้
อันใดอันหนึ่งก็ได้นะครับ ตัวนี้เองเนี่ยนะฮะส่วนใหญ่ก็ไว้ขันน็อตโดยทั่วไป เช่นน็อตจักรยานนะครับ บางผู้ผลิตเนี่ยจำหน่ายเป็นชุดนะครับแต่สมมุติว่าถ้างบเราไม่พอไม่อยากซื้อทั้งชุดนะครับ
ค่ะ
เลือกไม่กี่เบอร์เท่านั้นนะครับ เบอร์ประแจที่ใช้อยู่กันบ่อยๆนะครับ เบอร์สิบแล้วก็เบอร์สิบสองนะฮะเบอร์เลขคู่โดยส่วนใหญ่ที่เจอกัน ไม่ว่าจะซ่อมจักรยานหรือว่าซ่อมอุปกรณ์โดยทั่วไปนะฮะ เรียกว่าไซส์ general เลยครับเบอร์สิบเบอร์สิบสองนะครับไม่เกินนี้
ค่ะ
นะครับ ถัดไปนะครับ ที่เราเห็นกันนะครับ อันนี้ก็คือไขควง นะครับไขควงตัวนี้ก็คือไซส์ห้านิ้ว
ค่ะ
นะฮะกำลังเหมาะมือใช้งานได้โดยทั่วไปนะครับ ไม่จำเป็นต้อง
อันนี้เป็นแบบหัวแบนนะคะ
หัวแบนนะฮะมีอีกประเภทหนึ่งก็คือเป็นปลายเป็นแฉกนะครับ รู้สึกบนชั้นจะยังไม่มีของนะครับ
ค่ะ
ไซส์ประมาณนี้แหละครับห้านิ้วนะครับห้านิ้วหกนิ้วไม่เกินนี้นะครับ ถ้าใช้ไซส์ใหญ่เกินไปอันนั้นสำหรับงานหนักพวกช่างใช้กันอย่างอันนี้สิบสองนิ้ว
คือปกติอยู่ในบ้านก็ไม่จำเป็นต้องใช้ไซส์ใหญ่ขนาดนี้
ใช่ครับ แล้วที่ลืมไม่ได้นะครับ
ค่ะ
ที่ลืมไม่ได้เลย นะครับ อุปกรณ์มีอุปกรณ์แล้ว
ก็ต้องมีกล่อง
กล่องเครื่องมือนะครับ กล่องเครื่องมือเนี่ยเลือกให้เหมาะสมตามความจำเป็นของที่บ้านนะครับ ถ้าอุปกรณ์เยอะก็อาจจะเลือกซื้อใบใหญ่หน่อยนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้มีผลิตทั้งที่เป็นโลหะก็คือเป็นเหล็กแผ่นชุบสีนะครับ แล้วก็ที่เป็นพลาสติก
ค่ะ
นะครับ โดยทั่วไปก็ใช้ไซส์ประมาณนี้ครับนะฮะสิบสี่นิ้ว
ค่ะ
สิบหกนิ้วนะครับ ใบนี้ก็เล็กสักนิดนึงนะครับ ครับนะฮะเดี๋ยวเรามาดูเครื่องมือกันต่อนะครับ
ค่ะ
มีอีกหลายชิ้นเลยนะครับ ที่สมควรที่จะเป็นเครื่องมือสามัญประจำบ้านนะครับ อย่างตัวนี้เนี่ยนะครับ เคยเห็นไหมครับ
เป็นครีมที่บ้านมีค่ะ
อ่าอันนี้เขาเรียกคีมคีมล็อกนะฮะคีมล็อกเนี่ยนะครับไซส์ที่ควรมีประจำบ้านก็คือประมาณสิบนิ้ว
เป็นครีม ครีมล็อก
ก็คือไซส์นี้แหละนะครับนะฮะอาจจะใหญ่กว่านี้ได้เล็กน้อยนะครับ
ค่ะ
คือสิบสองนิ้วนะครับคีมล็อกนี่ใช้กับงานประปาโดยทั่วๆไปนะครับ อีกตัวหนึ่ง
เป็นงานประปาโดยเฉพาะ
ใช่ครับ อีกตัวหนึ่งนะฮะที่คู่กับคีมล็อกเลยอันนี้คือคีมคอม้า
ค่ะ
สำหรับกรณีที่ต้องการขันน็อตหรือว่าแหวนออกกรณีที่อยู่ในที่แคบๆคอม้าก็คือจะมีคอหยักออกมานิดนึงนะฮะทำให้ทำงานได้สะดวกขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้ก็ไซส์ประมาณสักสิบนิ้วเหมือนกันนะครับ ซื้อติดบ้านไว้นะครับได้ใช้แน่นอน
ก็เป็นครีมที่จำเป็นจะต้องมีภายในบ้านนะคะ
ใช่ครับ อีกตัวหนึ่งนะครับที่เราเจอกันบ่อยๆเลยนะครับ คือตัวนี้นะครับ มีทั้งหัว ป้านๆนะครับคีมปากจระเข้
แบบนี้ ค่ะ ครีมปากจระเข้
นะฮะปลายแหลมๆคีมปากจิ้งจกนะครับ
ค่ะ
โดยส่วนใหญ่ที่ใช้กันมีประจำบ้านก็คือปากจระเข้นะครับหัวป้านๆอย่างนี้นะครับ ใช้อเนกประสงค์ต้องบอกว่าเป็น
ใช้ด้วยกันก็ได้ แต่ว่าเราใช้ตัวนี้ตัวเดียวก็ได้
ตัวนี้ตัวเดียวก็เพียงพอแล้วนะครับเนื่องจากว่าตัวคีมปากจิ้งจกอันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นงานที่เกี่ยวกับไฟฟ้า
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ไม่จำเป็นต้องมีไซส์ก็ประมาณสี่นิ้วห้านิ้วหกนิ้วได้หมดนะครับ ที่ซื้อไว้ประจำบ้าน นะครับ จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เราเห็นกันบ่อยๆเลยก็คือใช้กับงานประปาก็คือตัวนี้ครับประแจเลื่อน
อันนี้ใช้ในงานประปาโดยเฉพาะ
ใช่ครับ พวกขันท่อต่างๆนะครับ พวกสายฉีดชำระนะ พวกวาล์วต่างๆ โดยเฉพาะซ่อมก๊อกใช้ตัวนี้เลยนะครับ ไซส์ประมาณ สิบ นิ้วถึง สิบสอง นิ้ว เช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ
สาเหตุที่ต้องใช้ไซส์ประมาณนี้เนื่องจากอะไร เนื่องจากว่าหลักการการใช้คีมประเภทนี้เนี่ยก็คือหลักการคานดีดคานงัดนั่นแหละนะฮะ ถ้าเล็กกว่านี้เกินไปจะทำงานไม่ได้ ถ้าใหญ่เกินไปก็เทอะทะเกินไป
เขาเรียกว่านี้เป็นไซส์กำลังดี
ใช่ครับ ประมาณ สิบ นิ้วถึง สิบสอง นิ้วเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวจากตรงนี้
ค่ะ
เราไปดู power tool กันบ้างนะครับ เอาละสุดท้ายแล้วนะครับ เรามาชม
ค่ะ
power tool กันนะครับ power tool ที่พูดถึงก็คืออุปกรณ์ที่ต้องเสียบปลั๊กหรือใช้ไฟฟ้านะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยนะครับ อุปกรณ์ประเภท power tool ที่ใช้กันทั่วๆไปนะครับ ที่มีติดบ้านกันไว้ก็คือสว่าน สว่านเนี่ยสังเกตง่ายๆจะมีอยู่สองประเภทนะครับประเภทแรกก็คือสว่านไฟฟ้าธรรมดา
ค่ะ
อีกประเภทหนึ่งคือสว่านกระแทก แตกต่างกันยังไง ทั้งสองประเภทนี้นะครับ ใช้งานเจาะคอนกรีตนะครับ เจาะเหล็กได้เหมือนกัน เพียงแต่ว่าสว่านกระแทกข้อดีก็คือโดยปกติเนี่ยเรามักจะนิยมเจาะผนัง
ค่ะ
เพื่อติดตั้งอุปกรณ์โดยโดยเฉพาะชั้นวางนะฮะหรือว่าแขวนกรอบรูปเนี่ยนะครับ จะใช้สว่านกระแทกเนื่องจากว่าจะให้แรงดีกว่า เพราะมีแรง torque ทำให้ในการเจาะผนังคอนกรีตเนี่ยสามารถที่จะเจาะด้วยเวลารวดเร็วกว่านะครับ
ค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมนะครับมีงบประมาณที่เพียงพอก็เลือกสว่านกระแทก ซึ่งราคาจะแตกต่างจากสว่านธรรมดาโดยทั่วไปเนี่ยประมาณสัก ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย บาท
ค่ะ
นะครับ ถ้างบเพียงพอก็ใช้สว่านกระแทกไปนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ ช่วงต้นเราคุยกันไปถึงเรื่องไขควงนะครับ หลายๆท่านเองเนี่ยไม่อยากซื้อไขควงแต่งบประมาณมีเยอะ
ค่ะ
นะครับ ประหยัดแรงนะครับ ใช้ตรงนี้ได้เลย
เป็นไขควงไฟฟ้าเหรอคะตัวนี้
ไขควงไฟฟ้าฮะตัวนี้นะครับ สามารถที่จะปรับซ้ายขวาได้นะครับ สามารถที่จะขันน็อตยึดแน่นก็ได้ หรือว่าจะคลายน็อตก็ได้
ค่ะ
นะฮะใช้ตัวนี้ได้ แล้วตัวนี้ไร้สายด้วย
ค่ะ
นะครับสามารถชาร์จไฟได้
แล้วเขาชาร์จ อ๋อเป็นชาร์จไฟ
ชาร์จไฟได้นะครับ เอาละคืนที่เดิมนะฮะคืนที่เดิม
ค่ะ
ส่วนที่ถืออยู่ในมือผมนี้นะครับ ก็คือเป็นน้ำมันพวกน้ำมันอเนกประสงค์ต่างๆนะครับ ที่เราคุยกันไว้ว่าหลังจากที่เราซื้ออุปกรณ์เครื่องมือช่าง power tool hand tool ต่างๆเนี่ยนะฮะมาเก็บรักษาไว้ที่บ้านเพื่อไว้ใช้งานแล้วเนี่ยวิธีดูแลรักษาก็ใช้น้ำมันอเนกประสงค์ประเภทนี้แหละครับนะฮะ
ค่ะ
ทำความสะอาดนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ยหลังจากที่ใช้งานแล้วทำความสะอาดแล้วก็ใช้น้ำมันตัวนี้เคลือบไว้จะทำให้อุปกรณ์เรามีอายุยืนยาวครับ
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการเก็บรักษานะคะ และทั้งหมดนี้ค่ะก็คือเครื่องมือช่างสามัญประจำบ้านนะคะ ทั้งการรักษาวิธีใช้ต่างๆนะคะ ทั้งหมดนี้ที่ช่างเลือกให้ค่ะ สำหรับช่วงนี้เป็นช่วงตอบคำถามจากทางบ้านนะคะ แล้วก็สำหรับคำถามแรกนะคะจากคุณประภาพรจังหวัดนครปฐมนะคะ
ครับ
คุณประภาพรบอกว่าอยู่บ้านคนเดียว บางทีเครื่องใช้ในบ้านที่เสียค่ะ แล้วก็อยากจะซ่อมเอง
ครับ
อยากจะซื้อเครื่องมือช่างเตรียมไว้ แต่ไม่รู้ว่าหลักๆแล้วควรมีอะไรก่อนนะคะ และเธอก็ได้บอกมาด้วยว่าที่บ้านเธอตอนนี้พัดลมเสียจะต้องแกะใบพัดออกมา แล้วก็มีต้องซ่อมกลอนประตูห้องน้ำด้วย
ครับผม หลักๆนะครับเครื่องมือช่างที่ควรมีประจำบ้านก็เราได้แนะนำกันไปแล้วนะครับทีนี้ถ้าเกิดเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยนะครับบางครั้งเนี่ยนะครับเสียเนี่ยอาจจะต้องส่งผู้ผลิตซ่อมนะครับถ้ายังอยู่ในรับประกันจะดีกว่าเพื่อความปลอดภัยนะครับส่วนการซ่อมกลอนประตูห้องน้ำเนี่ยนะครับง่ายๆนะฮะจริงๆแล้วอุปกรณ์เนี่ยมีแค่ไขควงนะฮะหรือจะเป็นสว่านไขควงก็ได้นะครับแล้วก็อาจจะมีตัวน็อตหรือว่า
ค่ะ
tapping เนี่ยนะฮะสำรองไว้เท่านั้นเองนะครับไม่ยากเลยนะครับใช้อุปกรณ์เพียงไม่กี่อย่างเท่านั้นเอง
ค่ะ ค่ะ ก็สำหรับพัดลมนะคะ
ครับ
ก็ถ้าอยู่ในถ้ายังอยู่ในประกันก็สามารถส่งศูนย์ซ่อมซ่อมได้
ครับ ใช่ครับฮะ
นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นกลอนประตูก็ต้องมีไขควงกับน็อต
น็อตเท่านั้นเองนะครับโดยส่วน่ใหญ่เนี่ยนะครับปัญหาก็คือว่ากลอนประตูห้องน้ำเนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็คือตัวน็อตเนี่ยหลุดออกมานะครับก็ขันน็อตเข้าไปใหม่เท่านั้นเองแต่เครื่องใช้ไฟฟ้านี้ถ้าเสียเนื่องจากตัวระบบไฟฟ้าภายในส่งศูนย์ซ่อมดีกว่าครับนะครับ
ใช ค่ะ ค่ะ และสำหรับคำถามต่อไปนะคะ จากคุณปราโมทค่ะ
ครับ
ส่งมาจากจังหวัดขอนแก่นนะคะ คุณปราโมทบอกว่าอยากจะเจาะรูกำแพงเพื่อติดตั้งชั้นวางของ
ครับ
หรือบางทีอยากจะติดตั้งนู่นนี่นั่นตามกำแพงแต่ว่าเพื่อประหยัดพื้นที่อะค่ะ
อืม
แต่ว่า มีปัญหาในส่วนของการซื้อสว่านมาใช้ไม่กี่ครั้งแล้ว แล้วก็เก็บไว้นานจะเอามาใช้อีกก็พังซะก่อน
ครับ ครับ
ก็ควรจะเลือกสว่านแบบไหนให้ใช้งบเล็กๆ แต่ทำงานใหญ่ๆได้ดี แล้วก็อยู่คงทนด้วย
ครับจริงๆแล้วสว่านนะครับเลือกสว่านไฟฟ้านะครับก็มีทั่วๆไปนะครับสว่านไฟฟ้าเนี่ยราคาประมาณ
ค่ะ
พันต้นๆนะครับคุณภาพหน่อยนะฮะพันต้นๆนะฮะจนถึงประมาณ
ค่ะ
สองพัน กว่าบาทนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นสว่านไฟฟ้าธรรมดาหรือสว่านกระแทกก็ได้นะครับถ้าเลือกราคาที่ถูกกว่านั้นเองเนี่ยบางครั้งเองระบบมอเตอร์ข้างในอาจจะมีปัญหา
ค่ะ
นะครับก็เลือกราคาที่สูงสักนิดนึงทีนี้วิธีดูแลสว่านไฟฟ้าหลังจากใช้งานแล้วเนี่ยนะครับต้องทำความสะอาดเพราะว่าเวลาเราเจาะไปแล้วเนี่ยบางทีมีเศษฝุ่นเศษผงเข้าไปติดนะครับก็อาจจะต้องใช้ blower เป่านะฮะพวกเศษฝุ่นนี้ออกไปนะครับทีนี้สว่านเนี่ยการเก็บรักษาถ้าเป็นไปได้นะครับไปซื้อเม็ดดูดความชื้นนะครับใส่ไว้ในกล่องสว่านด้วยนะครับเพราะว่าอะไรก็ตามที่เป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าแพ้ความชื้นนะครับแต่ว่าถ้าสว่านผ่านการใช้งานมาหนักแล้วไม่สามารถที่จะ เสียบปลั๊กแล้วทำงานได้นะครับ
ค่ะ
ให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าอาจจะเป็นแปรงถ่านหรือว่าคาร์บอนบลัชนั่นนะหมดนะครับ
ค่ะ
ก็ส่งศูนย์ซ่อมเปลี่ยนได้นะครับ
อ๋อ ต้องส่งศูนย์ซ่อม
นะ ใช่ครับให้เขาเปลี่ยนแปรงถ่านนะครับกรณีที่แปรงถ่านหมดก็ตัวหนึ่งร้อยกว่าบาทเท่านั้นเอง
ค่ะ
นะครับใช้เวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเรียบร้อยแล้ว
อย่าง อย่างนี้ระยะเวลาการใช้งานของสว่านก็ต้องขึ้นอยู่กับการดูแลรักษาเป็นส่วนหนึ่งด้วยใช่ไหมคะ
ด้วยครับใช่ครับผมนะครับ
ค่ะและนี่ก็เป็นคำตอบของคุณปราโมท คุณปราโมทก็เอาไปปรับใช้ได้นะคะ ว่าจะทำยังไงให้สว่านใช้ได้นานขึ้นนะคะ
ครับ
และสำหรับรายการช่างเลือกของเรานะคะ ก็หมดเวลาลงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ค่ะกับดิฉันรัฐนันท์สิริวลีสุนิธิค่ะ
ครับและผมจุลเทพลิมปิชัยพงศ์นะครับคิดไม่ออกบอกช่างวัสดุดีไม่ดีมีช่างเลือกให้นะครับหมดเวลาลงแล้ว
ค่ะ
นะครับพบกันใหม่นะครับ
ต้องขอลาไปก่อนนะคะ
สัปดาห์หน้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ